เอาให้นะ เรื่อง พุทธานุสติ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ ได้ฟัง เนี่ยช่วงหลายวันนี้ก็เลยได้ยิน ได้ฟังเกี่ยวกับ การที่ หลวงพ่อ หลวงพ่อ พระราชพรหมยาน วัดท่าซุงท่านได้ ปรารภไว้นะเราก็ได้ฟังหลายๆหนหลายๆหนก็ได้ยินหลายๆที่ด้วย อย่างใน YouTube นะ ก็ไปได้ฟังมา เกี่ยวกับ พุทธานุสติคือการ ระลึกรู้ เกี่ยวกับ พระพุทธเจ้า แล้วท่านก็ได้บอกกล่าวเกี่ยวกับอานิสงส์ การระลึก นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้คือถ้าเป็นกรรมฐานก็คือการ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ในจิตในใจของเรา มีอานิสงส์อย่างไร ง่ายๆก็คือ ที่แบบมีเศรษฐีขี้เหนียวเมื่อก่อน ที่หลวงพ่อก็ยกตัวอย่างบ่อยๆเศรษฐีขี้เหนียว มีลูกชายคนหนึ่ง ตอนลูกชายอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไร บุญทานไม่ได้ทำเลย ตัวเองไม่ได้ทำลูกชายก็ไม่ได้ทำ เพราะไม่สมัยนั้นก็มีหลายลัทธินะ ไม่ได้ทำไม่ได้สอนเกี่ยวกับนี้ แต่พอจะตายเท่าไหร่ก็ยังเสียดายเงินที่จะไปรักษาลูกชาย จนลูกชาย ที่เป็นคนป่วยแล้ว ช่วงนั้นเนี่ยก็เหมือนเราคนป่วยพยายามหาที่พึ่งในจิตในใจ ลูกชายคนนี้เหมือนกันว่าป่วยจะตายแล้วพ่อก็ไม่ได้พาไปรักษาอะไรเลยทั้งที่มีเงิน เป็นเศรษฐี แต่ก็ด้วยความขี้เหนียว ไม่ได้พาลูกชายที่ป่วย ไข้หนักเจียนจะตายนี่ไปรักษาแค่พาลูกไป ไว้ข้างนอกชานบ้าน นะ ด้วยลูกชายที่ว่าบางครั้งเนี่ยได้เห็นพระพุทธเจ้า แค่ได้เห็นแต่ก็คือ ด้วยความที่นับถือลัทธิอื่น ทำให้ไม่ได้นึกถึงท่านแบบ เอามาเป็นสรณะเอามาเป็นที่พึ่งก็แค่เห็นเหมือนเราเห็นคนธรรมดา เป็นอย่างนั้น พอตอนป่วยใกล้ตายเนี่ย ด้วยความที่มันไขว่คว้าจิตอยากให้ไขว่คว้าหาที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวในจิตในใจ ตัวเองจะตายแล้วพ่อก็ไม่มีเงินแต่ไม่พาไปรักษา เขาก็ระลึกนึกถึงว่าเขาว่าได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าการ ที่ นับถือระลึกนึกถึง พระ สมณโคดมเนี่ย จะทำให้แบบ มีอานิสงส์ มีอานิสงส์ มาก ด้วยจิตก่อนตายไขว่คว้า ของลูกชายเศรษฐีเนี่ยก็ ด้วยความที่ หาที่พึ่งไม่ได้ก็เลยจับ ภาพ พระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตอนนั้น ซึ่งมันเป็นจิตก่อนตายพอดีของเขา ได้เกิดเป็น เทวดา เกิดเป็นเทวดา แต่ด้วยความที่ไม่ได้นึกถึง ไม่ได้ศรัทธาอย่างแท้จริงแค่ระลึกถึงตามที่เขาว่าว่า ถ้า เอามาเป็นที่พึ่งได้ จะทำให้ไม่แบบ เวลาคนเราจะตาย จะ ไม่ได้แบบ ไปไม่ดี ไปไม่ดี แล้วก็ คำนั้นก็เป็นจริงทำให้ตัวเองนั้น ได้เป็นเทวดาแล้วมาลึกถึงว่าอานิสงส์ของเรากลายเป็นเทวดาทั้งที่ ในชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่ได้ นับถือพระพุทธเจ้าเลย นับถือลัทธิ บูชาลัทธิอื่น เฮ้ย สายไฟระวังเดี๋ยวโดนช็อต เมื่อกี้มันจะกัด เมื่อกี้มันจะกัด <laughs> ด้วยความที่ นะแล้ว ลูกชายเศรษฐีคนนี้ นะ ทั้งบุตรทั้งชีวิตไม่ได้ ทำบุญสุนทานในพระศาสนาแต่ทำกับ ลัทธิอื่นแต่ก็คือ ทำแบบขี้เหนียว มีเฉพาะตอนตายเนี่ยที่ว่าได้มาระลึกนึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ด้วยอานิสงส์ก่อนตาย ก็เป็นเทวดาแต่ว่าเป็นเทวดาที่ ง่ายๆว่า มีบุญน้อย บารมีน้อย แต่ก็คือ ไม่ได้ตกไปใน ทาง อบายภูมินะ มาระลึกถึงอ๋อ ว่า แค่นับถือเพียงนิดเดียวก่อนอารมณ์ก่อนตายเนี่ย สามารถให้ได้เป็นอย่างนี้ นะ นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะเป็นตัวอย่าง ว่าทำไม เราจึงควร ที่จะมีนะ ที่ควรจะระลึกนึกถึง นึกถึงภาพพระในใจ นะ ตามภาษาหลวงพ่อฤาษีนะ นึกถึงภาพพระในใจ เพราะว่า ต่อให้ยังไงก็อย่างน้อยๆก็เทวดาแหละ นะ แล้วเราที่เป็นแบบ มีความเคารพเลื่อมใส นะ ในจิตในใจเนี่ย ก็จะอานิสงส์ก็จะสูงและทำบุญด้วยก็บารมีก็มากไปด้วยนะ นี่เป็นแบบ ตัวอย่างง่ายๆที่ว่าที่เรา นักปฏิบัติ ควรมีในใจ ซึ่ง ถ้าตามการแนวทางปฏิบัติของหลวงพ่อ ก็คือ ท่านมีตอนหนึ่งที่สอนแบบ อารมณ์มันควรมีแบบบางครั้งที่ต้องจริงจังก็จริงจังแต่บางครั้งควรผ่อนคลายก็ควรผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นการที่ ระลึกถึงภาพพระควรตลอดเวลาไหม ก็ไม่ต้องตลอดแต่ไม่ว่า เมื่อใดที่เรา นึกถึงได้ ควรทำ ควรเป็นตอนที่อารมณ์เรา มีสติรู้ตัว มีสติรู้ตัว ให้ระลึกนึกถึงทันที นะ แล้วก็บ่อยๆในช่วงที่เรา รู้ตัวว่าตอนนั้นเราเผลอไปนะ แต่ไม่ต้อง เคร่งเครียดกับความว่าที่ว่าเราเผลอไป แต่ว่า ท่านเพื่อให้แบบทำสบายๆแต่ พอนึกถึงก็คือให้มันจริงจังให้บ่อยๆนะ มันจะได้ไม่เครียด เพราะว่า จิตมันเป็นอย่างนั้น จิตมันเป็นงั้น ลึกๆรู้แบบที่ท่านบอกอะมันเป็นอนิจจังเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วดับมันเป็นอย่างมันเป็นแบบ เกิดขึ้นดับเกิดขึ้นดับความระลึกรู้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่ จะระลึกนึกถึงภาพพระในใจก็ควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องว่า พยายามฉันจะพยายามจะตรึงภาพพระให้มีตลอดในใจ ไม่ใช่แต่ให้เกิดบ่อยๆเกิดดับเกิดดับเนี่ยก็ภาพพระ มาเกิดก็ต้องดับอันนี้คือเป็นธรรมดาแต่ให้บ่อยๆให้มันสว่างกระพริบสว่าง แบบถี่ๆในใจเรา เพื่อเป็นตาประทับนะก็เหมือนกับหลอดไฟอ่ะ เราเห็นมันสว่าง ตลอดอย่างนี้จริงๆก็คือมันเป็นความถี่เกิดดับเกิดดับที่ว่า60ครั้งต่อนาที ต่อวิ เราถึงได้เห็นมันสว่างอยู่อย่างนี้แต่จริงๆมันคือมันเป็นคลื่น เกิดดับเกิดดับของกระแสไฟ วิบวับวิบวับอย่างเงี้ย แต่เพียงว่า มันเกิดถี่เกิดและดับถี่ เราถึง เห็นว่ามันเป็น แสงสว่างอยู่ตลอด จิตของเราก็คืออย่างนั้น มันเกิดดับถี่ ดูง่ายๆ ภาพนึกถึงแป๊บเดียว ถ้าเราไม่ทำ ตึงมันไว้มันก็จะดับ เกิดแล้วก็จะดับมันก็เป็นอย่างนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น การระลึกนึกถึงภาพพระ ก็อย่างนั้น นะ ให้มีบ่อยๆให้มีบ่อยๆให้ท่านสว่างขึ้นในใจเราบ่อยๆ นะ เพราะตอนนั้นน่ะเมื่อเรา มีภาพพระในใจสติ สัมปชัญญะเราครบถ้วน เราครบถ้วนอยู่แล้ว กิเลสไม่เข้า กิเลสไม่เข้า อานิสงส์ก็สูง นั่นคือสิ่งที่ ทำถ้าทำอย่างนั้นก็คือว่าเรามาถูกทางแล้วแต่เพื่อให้มันบ่อยๆก็เท่านั้นเอง เพื่อช่วงชิงเวลาจากการที่เรา ไม่มี สติไปกับ อะไรต่างๆมากมาย แล้วเรานึกถึงก็เหมือนกับ ลมหายใจ นึกถึงได้ก็หายใจอันนี้ก็เป็นบทหนึ่งในกรรมฐานแต่ภาพพระนี่ก็ แล้วแต่เอาไว้ใช้แบบ แต่ละเวลาของเราดีกว่า นะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ถือกรรมฐานกองเดียวในการที่จะทำให้เรามีสติ สัมปชัญญะ อยู่ตลอด บางทีท่านก็แผ่เมตตา บางทีก็ ระลึกรู้ลมหายใจ หรืออิริยาบถก้าวเดินอะไรพวกนี้ แต่ภาพพระก็จะดีหน่อย นะ ดีหน่อย ก็อย่างเหมือนแบบถ้าเรา กำหนดเห็นได้เป็นองค์เลย ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ก็แสดงว่า สติสัมปชัญญะและสมาธิเราดี สูง ซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันเราได้ไหม การทำงานเราได้ได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างเลย แอปเปิล ถ้าระลึกถึงทำขนมไประลึกถึงภาพพระไว้ในขนม ในจิตในใจแล้วแผ่ไปในขนม ปลุกเสกไปในตัวว่ะ <laughs> ได้นะ บอกให้ ซึ่ง หนึ่งเราได้กับตัวเองแล้ว ผู้บริโภคก็ได้กับเขาด้วย ใครจะรู้ เขาอาจจะติดใจขึ้นมาก็ได้ <laughs> เนี่ยมันสามารถมันเขาเรียกถ้าเป็นอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่ากีฬาทางจิต เป็นกีฬาเป็นการบริหารทางใจไปด้วยในตัว โดยใช้ที่ว่า เวลาอื่นที่เราแบบ คืออารมณ์เดียวอะทำเดี่ยวๆมันเบื่อ มันน่าเบื่อ พอมาทำอย่างเงี้ยมันทำให้มีความหลากหลายของจิตของกิจกรรม ทำให้เราไม่เบื่อ นะ กำหนดภาพพระ ทำงานบางทีก็มี เพราะฉะนั้นมันทำอย่างเงี้ยมัน ทำให้เรา ไม่เบื่อมี จิตก็มีแบบเหมือนเด็กอะ พอมีความหลากหลายขึ้นเราสามารถที่จะควบคุมเขาได้ ง่าย ได้ไวด้วย ทำการทำงานก็ มีกำหนดภาพพระบ้างนะพระเล็กพระใหญ่ นะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ปางนั้นบ้างปางนี้บ้างนะ ซึ่งสามารถทำได้ นะแต่ขออย่างเดียวก็คือ ภาพพระ แค่นั้น นะ อันนี้พอมีอย่างนี้อยู่ กิเลสก็ไม่เข้าในจิตในใจของเรา นะ เพราะว่าอานิสงส์สูงก็คือง่ายๆก็คือถ้าเรานึกถึงได้ก่อนตายก็ เทวดาแล้วนั่นเนาะ นะ ยิ่งเราทำบุญกุศลก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย นี่เป็นอานิสงส์ที่สูงมาก นะ แล้ว แบบนี้ก็คือ เกิดในชาติใดเมื่อเรามีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยอยู่ในเจอศาสนาพุทธ แทบจะตลอด นะ เพราะว่าไม่มีศาสนาอื่นหรอกนึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะนั้นนี่คือแทบจะตีตั๋วเลยว่าเจอไปเกิดชาติภพใดก็ศาสนาพุทธแน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติที่ปรารถนามรรคผลนิพพานควรที่จะระลึกถึงไว้ในจิตในใจด้วย นะ อันนี้ก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ อันนี้สอง ตอนเช้าๆอย่างเงี้ย เราเห็น วันนั้นคุยกับโยม ไปบิณฑบาตเห็นดวงอาทิตย์ก็ กำหนดภาพพระทับดวงอาทิตย์ไป เช้าๆเนี่ยดวงท่านยังไม่ร้อนแรงเลย เห็นแล้วโอ้โห กำหนดภาพพระทับไปจะ ส่วนจะปางไหน นั่นขึ้นอยู่ที่เราชอบใจ ยิ่งเราชอบใจมาก นะ อันนั้นภาพพระก็จะชัดง่ายขึ้น รายละเอียดก็จะชัดง่ายขึ้น ส่วนสีสันก็ให้ไปเป็นไปตามธรรมชาติ ดวงอาทิตย์สีแดงอย่างสีหมากสุกอย่างเงี้ยขึ้น พ้นขอบทิวไม้นะ ยังเราจะยังสามารถเห็นองค์ได้เต็มๆอย่างเงี้ย กำหนดทับไปเลย แล้วน้อมมาในใจ เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือน้อมเข้ามาในใจของเรา เราเห็นข้างนอกยังไงในใจเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น ภาพพระ นี่เป็นการละเล่นอย่างหนึ่งเพื่อให้จิตไม่เบื่อหน่ายแล้วเรา ก็สามารถควบคุมได้ง่าย ส่วนจะชัดหรือไม่ชัดนั่นอยู่แล้วแต่บุคคลว่า สติ สมาธิ เราดีขนาดไหนแค่นั้น นะ ตอนนั้นเราแจ่มใสขนาดไหน คือ มีสติสัมปชัญญะมีสมาธิดีแค่ไหนภาพ ก็จะชัดขึ้นเท่านั้น แต่เพียงเดียวคือถ้าเราแล้วช่วงนั้นถ้าเรา สติน้อยสมาธิน้อย ขอให้เพียงที่ว่าเป็นรูปร่างของท่านแล้วใจเรา รู้ว่านั่นคือภาพพระพุทธเจ้า นั่นก็คือก็พอแล้ว อันเนี้ยคราวนี้ก็ขอเพียงว่าทำบ่อยๆพอทำบ่อยๆด้วยความที่ เวลาเราควบคุม ได้มากขึ้นก็จะชำนาญไปเองพอชำนาญไปเองภาพก็ค่อยๆชัดไปเอง นะ อันเนี้ยเหมือนอย่าง ทางการฝึกมโนก็คือ ภาพพระเป็นอารมณ์ หรือในอารมณ์นั้นน่ะ ถ้าเราไม่มีภาพพระเลยไม่สามารถนะคือจิตเรายังไม่แลนั่นก็คือ ขอให้รู้ว่าในนั้นน่ะ ในอารมณ์นั้นน่ะ เราตั้งใจนึกถึง พระ อันนี้ก็ใช้ได้ เรามั่นใจว่าในนั้นน่ะในอารมณ์เราคืออารมณ์เดียวเนี่ย เรานึกถึงพระพุทธเจ้าในนั้นมีอยู่ในนั้นในใจของเรา เหมือนกันข้างนอกชั้นใด ข้างในก็คือชั้นนั้นก็ต้องมี พระพุทธเจ้า อยู่ในนั้น นี่เป็นการละเล่นอย่างหนึ่ง ที่ อานิสงส์สูง อานิสงส์สูง และยิ่งเราทำ ภาพพระที่เราชอบด้วยนะ ปางที่เราชอบอย่าง พระวิสุทธิเทพนี่ก็ได้ นะองค์ปฐมปางนิพพานก็ได้ หรือองค์ปฐม ในวิหารแก้ว100 เมตรนี่ก็ได้ ขอเพียงภาพนั้นที่เป็นที่ภาพที่เราชอบ นึกถึงทีไรแบบ นึกถึงได้บ่อยก่อนเพื่อน นั้นก็ได้เหมือนกัน จะทำให้เรา นึกถึงได้ง่ายขึ้น กำหนดได้ง่ายขึ้น นะเป็นการที่ เป็นหนึ่งในอนุสตินะ ที่เราควร ทำให้มีให้เกิดขึ้นในใจ สลับกันไปนะ บางทีก็ระลึกถึงลมหายใจ อิริยาบถก้าวเดิน หรือ การจะคู้แขนหยิบจับอะไรเนี่ย ถ้าเราระลึกนึกถึงได้ก็ ควร ทำให้มีเกิดขึ้นในจิตในใจเรา นะ ใจเราจะได้ว่างจากกิเลส นะ เป็นการฝึกสติสมาธิ อย่างหนึ่ง ข้อนี้เราก็ได้อานิสงส์สูง อย่าง แล้วในห้องน้ำเราระลึกนึกถึงได้ไหม กำลังจะทิ้งบอมอะไรอย่างเงี้ย ได้ ได้ ท่านให้เหตุผลว่า ความตายมันมีขึ้นได้ทั้งหมดตลอดเวลาฉันใด การระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเพื่อความไม่ประมาทก็ควร มีในจิตในใจฉันนั้น อันนี้ เป็นสิ่งที่แบบ สามารถมีได้กระทำได้แม้แต่ในห้องน้ำก็ควรให้มีขึ้นเกิดขึ้น นะ ตายในห้องน้ำขณะทิ้งบอมก็ได้ นะแล้วก็น่าจะมีเยอะด้วยอย่างเช่น ตอนนั้น อย่างคนที่แบบเป็นความดันอย่างเงี้ยเส้นโลหิตในสมองนี่เปราะเนี่ย นะ อาจจะ ขณะที่กำลังเบ่งอยู่ เส้นเลือดอาจจะแตกก็ได้ ใครจะรู้ ใช่ไหม เพื่อความไม่ประมาท นะควรเลยล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดที่อย่างอื่นเรากำหนดในใจไม่ได้กำหนดที่อื่น ให้ระลึกนึกถึงตรงจุดนี้ไว้เพราะกิเลสมันจะพานไป ให้เราอ่ะเฮ้ย เป็นตัวขวางอ่ะ เองกำหนดค่าเดี๋ยวกำหนดภาพพระกำลังขี้นะมันจะมาตีเราเพราะฉะนั้นต้องทำให้เคลียร์ว่าเราไม่ได้นึกถึงตรงท่านตรงส่วนนั้นแต่ระลึกนึกถึงสร้างท่าน กำหนดท่านให้มีในจิตในใจเรา นี่ ให้เป็นในส่วนนี้แล้วเอาเหตุผลว่า ถ้าเกิดข้าตายในตอนนั้นจะทำไง การมีพระในใจขณะนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เนี่ยเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย อันนี้ฟังจากหลวงพ่อเลยนะ ไม่ฟังคนอื่น เพราะฉะนั้นเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ อยากทำขนมก็พาพระนะเปิ้ลนะ มา <laughs> ปลุกเสกขนมในตัวเองนะเว้ย <laughs> นี่ ก็ฝากไว้ เอาไปพิจารณา คราวนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะจัดสรรเวลาอย่างไงในการทำนี้ เพราะว่าแต่ละคนธุระแต่ละอย่างของคนไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน นะ แต่ขอให้มีไว้นะ ทำความ รู้จัก พระ แล้วกำหนดไว้ในใจ นะ อานิสงส์สูง เพราะว่าอานิสงส์สูงมาก นะ ในท้ายที่สุด ของการกล่าวธรรมะ ในวันนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ตลอดจนถึงคุณความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่ญาติโยมได้กระทำมาแล้ว ขอจงเป็นตบะเดชะให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุข ความเจริญ มีมงคล มีความสมบูรณ์พูนผล มีสติปัญญากำลังใจ มีความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตรงศีลตรงธรรมตรงทาง ตลอดจนถึงความเป็นอยู่ที่ผาสุกสบายดี จงบังเกิดปรากฏมีกับพวกเราทุกคนโดยทั่วหน้ากัน ตั้งใจเตรียมกรวดน้ำ